ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ ก็คือ
ครับ
ล็อกเก็ตของ สิงโตเหยียบพระอาทิตย์
อืมครับ
อาจารย์ใช้ ผสมประสานระหว่างโหราศาสตร์กับไสยศาสตร์ทำวัตถุมงคล ชิ้นนี้ขึ้นมา
ประกอบเข้าด้วยกันใช่ไหมครับอาจารย์
ประกอบเข้าด้วยกัน คืออาจารย์ต้องการทำให้ครอบจักรวาลในเรื่องของอำนาจ
ครับ
แล้วก็มหาลาภเมตตามหานิยม
อืม ครับ
ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาเฉพาะที่อาจารย์ร่ำเรียนเป็นพิเศษจาก พ่อปู่ธรรมสวัย
ครับ
อันแรกเลยอาจารย์เอาสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์มาซึ่ง
ครับ
มีดวงอาทิตย์เนี่ย
อืม
เป็นพลังศูนย์กลางของจักรวาล
ครับ
แล้วก็ มีสิงโตซึ่งเป็น
อืม
ราชาของสัตว์ป่า
อืมอืม เจ้าป่าใช่ไหม
เจ้าป่าเอามาผสมผสานกัน
อืม
เพื่อบอกให้ ทุกคนรู้ว่าพลังจักรวาลเนี่ย
อืมอืมอืม
ถูกเจ้าป่าหรือว่าถูกสิงโตนี่ครอบครอง
อืม
ได้ยืนอยู่ เหนื
อืม อืมอืม
อพลังจักรวาลเหนือสิ่งที่อยู่ในจักรวาล
อืมอืมครับ
สัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์นี่ก็คือดาวอาทิตย์นี่เปรียบเหมือนกับเป็นมหาอำนาจ
ครับ
เป็นราชา
อืม
เป็นกษัตริย์ เป็นจักรพรรดิแห่งผู้คนพูดง่ายๆก็เลยได้เอาสัญลักษณ์นี้แหละมาเป็นสัญลักษณ์หลักเลยก็คือใช้หลักโหราศาสตร์ตรงนี้สิงโตเหยียบพระอาทิตย์ก็เป็นสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์ซึ่งก็คือมหาอำนาจ
อืมอืม อืม อืม
อาทิตย์ก็คือดวงอาทิตย์นี่เปรียบเสมือนก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาล
ครับ
เป็นพลังงานที่แสดงถึงความรุ่งเรือง
อืม
ร่ำรวยถ
คึรับ
งความโดดเด่นเรื่องของ
ความก้าวหน้าเหรอครับอืม
หน้าที่การงาน แล้วทีนี้ก็ มีพระอาทิตย์นี่ก็มามีสิงโต อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งก็ได้เอาราชสีห์นี่มาเหยียบ ก็เปรียบแล้วก็คือว่าสิงโตนี่ เป็นราชาของสัตว์ป่าหรือว่าเป็นเจ้าคนนายคนนี่ ก็เหยียบดาวอาทิตย์ซึ่งเป็น สัญลักษณ์แสดงความรุ่งเรืองร่ำรวย
ครับ
ก็เลยเอามาผสมผสานกันเป็นหลัก
อืม
ก็คือเน้นที่ดาวอาทิตย์
แล้วมัน แล้วมันจะส่งผลในเรื่องของอะไรบ้างครับอาจารย์
ส่งผลในเรื่องของเหนือคน เหนือดวง
อืม
เหนือคู่แข่ง สามารถที่จะ หน้าที่การงานต่างๆก็จะ เจริญรุ่งเรืองเหนือคู่แข่งทางธุรกิจหรือว่าทางกิจการ
อืมครับ
หลังจากนั้นอาจารย์ก็
พ่อค้าแม่ค้าสามารถใช้ได้ไหมครับอย่างนี้
ใช้ได้เพราะ
อืม การค้าขายก็ใช้ได้ใช่ไหม
การค้าขายการเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัว
อืมครับ
แล้วก็ยังผสมผสานในเรื่องของไสยศาสตร์ก็คือเรื่องของอักขระเลขยันต์
อ่าครับ ครับ
วิชาที่ลงก็มีตรงนี้ณพระชิมพี
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่งเป็นณ ที่เกี่ยวกับโชคลาภโดยเฉพาะพระชิมพีหรือว่าพระศิวลี
อืมครับ อ่าอ่าครับ
เป็นอรหันต์แห่งโชคลาภ
ครับ
แล้วก็ลงณปัดตลอด
อืมอืมครับ
ปัดตรงนี้ก็คือว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคล
ครับ
ฉะนั้น นอกจากจะเป็นโชคลาภเมตตาเสน่ห์ตามดวงอาทิตย์หรือว่าดาวอาทิตย์แล้วก็ในอักขระเลขยันต์นี้ก็ไปหนุนไปเสริม
ครับ อืม
ในเรื่องของ วัตถุมงคลชิ้นนี้ด้วย
ครับ
มีณราชสีห์ด้วย
ครับ
ณราชสีห์
อืม แล้วราชสีห์นี่คืออะไรครับอาจารย์เป็นพุทธคาด้านไหนครับ
ณราชสีห์นี่เป็นมหาอำนาจ เป็นณที่เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจ
อืม
เหนือคนอื่นเป็นดาวเป็นเรื่องของผู้นำแล้วก็ มีเรื่องของ หัวใจสิงโตด้วย
ครับ
หัวใจสิงโตก็ เป็นหนึ่งใน หัวใจของ ราชสีห์
ครับ
ก็ลงสีหนาทัง
อืมอืมครับ
หัวใจราชสีห์
แล้วผลจากราชสีห์นี่มันส่งผลเฉพาะทางอำนาจอย่างเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
ทางอำนาจด้วยทางแคล้วคลาดกันภัยด้วย
อืม
เดินทางไปไหน ก็ปราศจากอุปสรรคหรือว่าอุบัติเหตุ
อืม ครับ
เป็นจังงังด้วย
ครับ
ทำให้ผู้คน เห็นแล้วก็เกิดการยำเกรงเรา
อืม
เป็นมหาอำนาจแบบณจังงังด้วย
ครับ
แล้วก็วิชาที่ลงเนี่ย ใช้พระเวทที่เกี่ยวข้องกับ พระอาทิตย์เกี่ยวข้องกับราชสีห์เลย
อืม พอจะท่องให้ฟังสักนิดได้ไหมอาจารย์ว่าเป็นแบบไหนครับ
อันนี้เอานิดหน่อยนะ
ครับครับได้ครับ
ดวงตากูกล้าแข็งเหมือนแสงอาทิตย์ดวงใจกูมีอิทธิฤทธิ์เหมือนหัวใจราชสีห์ตัวกูมีสง่าราศีเสมอจันทร์เมื่อวันเพ็ญดวงชะตากูสูงเด่นเหมือนดวงแก้วบนยอดเขายุคนธร
ครับ
ผู้คนเห็นก็เอ็นอ่อนนอบน้อมรักใคร่หลงไหล
อืม
จุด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 
อืม
เดี๋ยวจะเกิดการก๊อปปี้
ครับ
ก็เอาเป็นตัวอย่าง แค่นิดนึง
อืมอืม ครับอาจารย์แสดงว่าฟังจากที่คาถาอาจารย์ท่องเนี่ยมันได้ทั้งมหาอำนาจและมหาเสน่ห์ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
อืมครอบคลุมหมดเลยใช่ไหมครับ
ขอบคุณหมด
อืมแล้วด้านหลังล่ะอาจารย์
ด้านหลังนี้เรา ลงณ
ครับ
มหาอำนาจกับณราชสีห์
อืม ครับ
ใส่ตะกรุด
ครับ
แล้วก็ปลุกเสก
อืม
แล้วมวลสารนี้ ไม่ใช่แต่ว่านหรือว่าดินมงคล
ครับ
แต่ยังทำการลบผ
อืมอืม
งทางไสยศาสตร์นะ
อืมอืมครับ
ทางวิชานะ
อืมเป็นผงเฉพาะทางของวิชาเนี่ยใช่ไหมครับ
ลบผงเฉพาะทาง
อืมๆๆครับ
ใช้ฤกษ์ยามในการลบผง แล้วก็รวบรวมผงมาปลุกเสก
อืมๆๆ ครับ
แล้วก็มาผสมผสานกัน
อืมครับ พูดง่ายว่าเครื่องรางตัวนี้คือใครที่ประกอบธุรกิจค้าขายก็สามารถบูชาได้เลยใช่ไหมครับ
บูชาได้ครับ
ส่งผลทางธุรกิจทางความเจริญก้าวหน้าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อืมครับ
เจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานการเงิน
อืม
ความรักด้วยนะ
อืมครับ
เพราะว่าเวลาปลุกเสก
อืม
ลบผง มันจะมีเรื่องของการเสกนะหรือว่าเสกผงวิเศษที่เกี่ยวข้องกับความรัก
ครับ อืมทาง ครับ
มาผสมผสานอยู่ในนี้
ครับ
มาแฝงไว้ในผงใน
เป็นทางเสน่ห์ด้วยใช่ไหมครับ
ทางเสน่ห์
อืมๆๆครับ
มาแฝงไว้เราแฝงไปด้วยคาถาที่เป็นคาถาลับ
อืม อืม
ที่สวดประจุด้วย
ครับครับ
ก็เลยเป็นเสน่ห์
อืมๆ
จะเด่นทางด้านอำนาจทางด้านนี้ก็จริงแต่ในทางเสน่ห์นี่คืออาจารย์ไป
ครับ
ลงในผง
ครับ
ในการ
ผมพูดง่ายๆคือด้านหน้าล็อกเก็ตตัวล็อกเก็ตด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นอำนาจการแบบความเจริญทางธุรกิจแล้วก็ใครมีบริวารก็คุมบริวารด้วยใช่ไหมครับ
เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ประมาณนั้น
กับทางเรื่องของคู่แข่งทางธุรกิจเนาะ
ครับ
ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นในเรื่องของผงเสน่ห์ด้วยใช่ไหมครับที่ใส่เข้าไป
ถูกต้องถูกต้องเป็นอย่างนั้น
อืมครับแล้วอันนี้ทำเยอะไหมครับอาจารย์
ทำไม่เยอะ ทำได้น้อยเพราะเนื่องด้วยข้อจำกัดของพวกมวลสารพวกผง
อืม ครับ
ก็เลยทำขึ้นมาเพราะว่า อาจารย์ ทำเพื่ออนุรักษ์
ครับ
ไม่ใช่ทำเพื่อพาณิชย์ก็เลย
อืม
มีชิ้นมีน้อยชิ้น
พูดง่ายๆคือ ไม่ค่อยเห็นวางอยู่ตามศูนย์พระทั่วไปหรือตามศูนย์จองพระทั่วไปก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมอาจารย์ส่วนมาก
ไม่มี
ถ้าใครอยากได้ก็ต้องที่อาจารย์ที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
ที่นี่ที่เดียว
อืม
ทำสองขนาด
ครับมีสองพิมพ์เนาะ
สองพิมพ์เพื่อให้เป็นคนที่เป็นผู้ชายหรือว่าคนตัวโต
อืม
กับคนตัวเล็กคนตัวเล็กที่แบบให้พอเหมาะพอควร
ครับ อืม
กับเวลาเอาไปเข้ากรอบ
พูดง่ายๆคืออยู่ที่คนชอบอยู่ที่คนชอบเลยนะอาจารย์เนาะใครชอบพิมพ์ใหญ่ขนาดไหนเล็กขนาดไหนก็สามารถ
ชอบอยู่ที่คนชอบ
ได้คือมันใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ แค่แตกต่างแค่ขนาด
อืมแค่
แต่มวลสารกับคาถาอาคมหรือว่าพิธีกรรมก็เป็นพิธีเดียวกัน
ครับ อืมๆครับ